ยินดีค่ะ หนูชอบมากเลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
เซ็นลายเซ็นให้ผม
หูยเซ็นตรงเสื้อแชฟเลยเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้เปื้อนแล้วเราก็ซื้อใหม่ใช่ไหม <laughs> เซ็นตรงนี้เลยนะคะ
เซ็นเซ็นตรงปกก็ได้
อ่ะปกนะ ว้าว เออเซ็นแล้วต้องไปซื้อใหม่แล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอลายเซ็นได้นะคะ ถ่ายรูปได้
เข้ามาได้นะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ
ซ้อมมาตั้งแต่เด็กแล้ว ค่อนข้างช่ำชองเลย เรื่องลายเซ็นกับถ่ายรูป ขอบคุณค่ะ ฝากเสื้อผ้าแชปด้วยนะคะ เบสออกแบบเองเลยฝากด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวทวนราคารอบสุดท้าย และตะกร้าก็จะไม่ไม่มีแล้วเหรอ
ใช่ โค้งสุดท้ายแล้วพี่เบส
ทุกคนกดตอนนี้เลย <laughs> ตะกร้าจะไปแล้วนะ เบสจะลงไลฟ์แล้วนะ
ไปรอบสุดท้ายครับ
อ่ะย้ำย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าทุกคนตอนนี้เข้าไปที่ ซี พี เอส Chap Official เข้าไปก่อนให้เวลา ห้า วิหนึ่ง สอง สาม
มาที่แชป Official เลย
สี่ ห้า โอเค ทุกคนเข้าแชป Official แล้วนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นเชิ้ตนะคะ เป็น crop shirt แบบนี้นะคะ ข้างนอกเป็นเชิ้ตข้างในเป็นสายเดี่ยวแบบนี้ สามารถใส่เป็นคลุมก็ได้ หรือใส่เป็นชุดเซ็ตก็ได้ หรือใส่แยกก็ได้นะคะ ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ สองพันสองร้อยเก้าสิบ มีไซส์ เอ็กซ์ เอส S M L นะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์ง่ายๆ สบายๆนะคะ เป็นโปโล มินิโปโล และเป็น crop ด้วย ใส่แบบนี้นะคะ เป็นโปโลนะ เป็นปกแบบนี้นะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ ไซส์ก็คือเริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะ เอ็กซ์ เอส S M L นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ทุกคนกดตะกร้าได้เลย ต่อมานะคะ เป็นไหมพรม ไหมพรมแบบนี้เกาหลีเกาใจมากเวอร์ ใส่เป็นเสื้อกั๊กก็ได้ เสื้อกั๊กยังไงคะ เราก็ใส่เชิ้ตข้างในแล้วเป็นกั๊กแบบนี้ หรือจะเป็น crop เลยก็ได้ โชว์เอวไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ มีตั้งแต่ เอ็กซ์ เอส S M L นะคะ ทุกคน เป็นกั๊กเกาหลี ให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆว่าเกาหลีเกาใจมากเวอร์นะคะ ต่อมานะคะ เป็นเชิ้ตที่เบสใส่คลุมอยู่ ถ้าใครใส่เป็นเชิ้ตก็ได้นะคะ ติดกระดุมให้สุดนะคะ เป็นเชิ้ตได้ หรือจะเป็นคลุมก็ได้ หรือจะผูกเอวก็ได้ ผูกเอวแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใส่ได้หลายแบบมากเชิ้ตตัวนี้ ข้างๆปลดกระดุมได้
match ได้หลายลุคนะตัวนี้
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอ็กซ์ เอส S M L นะคะ ต่อมากระโปรงบอลลูนที่เบสใส่อยู่ เป็นกระโปรงแบบนี้เลย กระโปรงบอลลูนแบบนี้นะคะ กระโปรงบอลลูนแบบนี้
ทรงน่ารักมาก
ทรงน่ารักมาก ข้างๆเป็นอย่างนี้
ใส่ของได้จริงนะพี่เบสอันเนี้ย
ใช่ เป็นกระเป๋าจริงๆนะคะ อย่างนี้นะคะ ทุกคน ราคา หนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ เอ็กซ์ เอส เอส เอ็ม แอล หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะ ต่อมาถ้าเกิด
อย่าอย่าลังเลนะคะรีบกดตะกร้ารอไว้เลยนะ
ค่ะใช่เดี๋ยวมันจะตะกร้าจะไปแล้วนะเบนลงไลน์ป่ะทุกคนกดเลย อันนี้คือเป็นยีนนะคะ กระโปรงยีน แต่จริงๆเป็นกางเกง เพราะข้างในมันเป็นกางเกง กางเกงยีน แล้วก็ปิดมาอย่างนี้เป็นกระโปรงนะคะ คือเป็นกระโปรงกางเกงกับกางเกงกระโปรงแบบนี้ดีกว่า
สวยเท่แน่นอน
เออหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เห็นไหมเออใส่ได้เหมือนกัน เฮ้ยเข้าเหมือนกันนะคะเป็นเฉดยีนอย่างนี้นะคะ
สวยนะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอ็กซ์ เอส เอส เอ็ม แอล นะคะ ต่อมากางเกง กางเกงยีนนะคะทุกคนอันนี้คือทรงสวยมาก
หุยอันนี้ทรงสวยจริง
ใส่จะอยู่ระดับกลางหน้าท้องพอดีนะคะ ระดับแบบสะดือพอดี ความยาวนะคะจะไปถึงรองเท้าเลย แต่ไม่กองพื้นนะคะ ทุกคน ความยาวจะทำให้ขาเรายาวขึ้นนะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะทุกคน เอ็กซ์ เอส เอส เอ็ม แอล กระเป๋ามีครบทุกตรง
เหมือนมี detail ด้วยไหมพี่เบสใช่ไหม
detail ใช่ นี่ detail ตรงกระเป๋าจะอยู่ตรงนี้ตัว
นี่มีตัว B ข้างหลังนะคะ
B แค่นั้นเอง ตัว B แค่นี้นะคะ เป็นเฉดแบบนี้เลย เป็นเฉดยีนอย่างนี้นะคะ
สวยมากตัวเนี้ยต้องบีปะ
ตรงนี้ทำให้ขาเรียวด้วย เออ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ อ่ะ ต่อมาสุดท้ายง่ายๆเลย ยูนิเซ็ก
ขายดีมากตัวนี้
ขายดีมาก ได้ทั้งหญิงและชาย ได้ทั้งหญิงและชายนะคะ เป็นทรง oversize เสื้อยืด oversize สีขาว ข้างหลังเป็นลายแบบนี้นะคะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะคะ ข้างหน้าเป็นลายแบบนี้นะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท เริ่มต้น เอ็กซ์ เอส เอส เอ็ม แอล นะคะ
ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยพี่เบส
โค้งสุดท้ายจริงๆแล้ว
ของสุดท้ายแล้วค่ะ
โค้งสุดท้าย นาทีสุดท้าย อ่ะทุกคนวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณขอบคุณแชฟก่อนเลย ซี พี เอส แชฟดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับแชฟเบสอ่ะ อันนี้ไม่ได้โม้ อันนี้เข้าสาระ เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าติดเล่น เชื่อปะเนี่ย อันนี้จริงๆ คือเบสอะใส่แชฟตั้งแต่เด็กๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงวิดีโอที่ว่าใส่แชฟเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนถ้าใครไปตามเดี๋ยวเบสจะลงให้ดูว่าเบสอะใส่แชฟตั้งแต่ประถม มัธยม มหาลัย เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ คือคุณพ่อคุณแม่ เขาจะออกรายการทีวีค่อนข้างบ่อย แล้วเขาจะหาเสื้อผ้าบ่อยมากๆ และเขาชอบสไตล์แชฟเพราะว่ามันสามารถใส่ออกทีวีได้ ใส่ออกงานได้ ใส่ไปกินข้าวได้ ใส่ everyday look ได้ มันคุ้ม เราก็เลยเสพติด แบรนด์แชฟมาตั้งแต่เด็กว่าชอบใส่แชฟชอบใส่แชฟแล้ววันหนึ่งทุกคนแชฟโทรมาบอกว่า เอ้ย ให้น้องมันเป็นนางแบบได้ไหมน้องก็
อุ้ย
อ่ะ เราก็หุ่นดีอยู่นะ
เราก็พร้อมอยู่แล้วไง
เราก็พร้อมไง
เราซ้อมโพสมานานแล้วไง
เราก็ไปเป็นนางแบบให้แชฟหนึ่งทีปุ๊บ ก็จบไปแยกย้าย แล้ววันหนึ่งแชฟก็บอกว่าอยากทำเสื้อผ้าร่วมกับเบสคำสิง
ในที่สุด
ในที่สุดใส่มาตั้งแต่ป ห้า
ฝันที่เป็นจริงค่ะ
ตั้งแต่อายุสิบเอ็ด ปี ได้มาออกแบบร่วมกับแชฟวันนั้นเข้าไปที่บริษัทแชฟก็คือตกใจมาก ว้าว เขาตัดเสื้อผ้ากันแบบละเอียดมากๆ และเขาก็ถามความชอบของเราจริงๆว่าเนี่ยอยากให้น้องเบสออกแบบจริงๆ คือเบสเป็นคนที่ชอบความเรียบง่าย คือสังเกตได้เสื้อผ้าจะเป็นขาวดำหรือถ้าเป็นสีก็จะเป็นสีฟ้าสีอะไรที่ match
ยีนยีน
อ่ะยีนที่ match อะไรได้ง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญคือเบสไม่ชอบแบบตะโกนมาก
อ่า
โลโก้จะมีความแอบแอบเล็กๆ detail จะมีความเล็กๆลวดลายจะเล็กๆ
เล็กๆมินิมอล
เป็นคนชอบแบบนี้ ก็เลยจัดมาค่ะ เป็นคอลเลกชันนี้เลยนะคะ ซี พี เอส Chaps เบสคำสิงคอลเลกชันฝากทุกคนด้วยใครที่ดูอยู่ และถ้าซื้อไม่ทันจริงๆ ลงไลฟ์แล้วซื้อไม่ทันจริง ต้องรอวันที่ สิบห้า นะคะ ก็ไปได้เลยแชปทั่วประเทศนะคะ หรือว่า TikTok แชป ซี พี เอส Chaps Official ไปซื้อกันได้ วันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนที่สยามด้วยนะคะ ใครเดินผ่านไปผ่านมานะคะ บ๊ายบายค่ะ ใครโบกมือให้หนูขอให้ถูกหวย แฟนรักแฟนหลงวันวาเลนไทน์โอ้ยโบกกันใหญ่เลยทีนี้
พอบอกว่าถูกหวยไง
ถูกหวยปุ๊บหันมาปุ๊บนะคะวาเลนไทน์นี้นะคะ ถ้าไม่รู้จะใส่เสื้อผ้าอะไรฝากแชร์ไว้ด้วย หรือฝากแชร์ไว้กับทุกคนตลอดทั้งปีนี้เลยนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ใส่เสื้อผ้าแชร์จะได้สวยๆนะคะ ใครใส่ก็ขอให้มีแฟนแฟนรักแฟนหลงโสดอยู่ก็ขอให้มีความสุขเฮงๆรวยๆ ใครมีครอบครัวแล้วนะคะ ก็ขอให้มีแต่รวยลูกๆน่ารักนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ใครมาอุดหนุนเราเราก็อยากอวยพรให้ได้สิ่งดีๆอยู่แล้วนะคะ ฝากด้วยนะทุกคน แล้วก็ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาตั้งแต่เย็นแล้วกลับมาอีก บอกทุกคนด้วยว่าเชฟเขาทำเสื้อผ้ากับเบสแล้ว เบสไม่ได้ซื้อใส่แบบตอนเด็กๆแล้ว ฝากบอกด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อเถอะนะเยอะนะคะ
ช่วยสนับสนุนผู้หญิงคนนี้หน่อยนะคะ
support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยนะคะ
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
support ผู้หญิงคนนี้และ ซี พี เอส แชมป์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
หนูอยู่ตั้งแต่ท้องฟ้าสว่างจนมืดแล้วนะคะ support หนูหน่อยได้ไหมคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เดินอยู่ที่สยามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือ ขอบคุณ หนึ่งหมื่น คนด้วยที่ดูใน TikTok เบสและก็ในแชปด้วยนะคะ ขอบคุณทีมงานด้วยนะคะ น่ารักมากเลย
เอ้ยเก่งมาก
มีพัดลมให้เราแบบสุดๆ ตั้งแต่ร้อนจนตอนนี้ไม่ร้อนแล้ว ขอบคุณด้อมเบสคำสิงด้วยนะคะ วาเลนไทน์นี้ไม่ต้องมีแฟนก็ได้ ใส่เสื้อผ้าแชปก็มีความสุข
เออ
ก็จะบ่นให้ได้ในเรื่องเนี้ย คือปากบอกไม่มีก็ได้ แต่ใจมันทำไม ถ้าใจมันไม่อยากมีมันไม่พูดบ่อยหรอกถูกปะ คือ เออ มันอยากมีไง แต่มันพูดตรงๆไม่ได้ไง ใจมันใจมันอันนั้นน่ะ ลงเถอะ ไม่มีสาระแล้วตอนนี้ ฝากด้วยนะคะทุกคนวันที่ สิบห้า ซื้อกันใหม่ได้ แต่วันนี้ก็จะปิดตะกร้าแล้วก็หมดวันนี้เท่านี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย วู้ วู้อันนี้ไปยัง <laughs> วู้